ที่โซมาเลียนะคะก็มีการเปิดเผยรายงานฉบับใหม่เกี่ยวกับปัญหาภัยแล้งปี 2011 ค่ะว่าทำให้มีผู้เสียชีวิตจากความอดอยากเนี่ยไปเกือบ 260,000 คน ซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะคะเป็นเด็กอายุไม่ถึง 5 ขวบค่ะ FEWS NET นะคะระบบป้องกันทุพพิกภัยระยะต้นของโซมาเลียค่ะ เปิดเผยรายงานใหม่เมื่อวานนี้ว่ามีผู้เสียชีวิตจากวิกฤตภัยแล้งปี 2011 นะคะ ที่โซมาเลียมากถึง 258,000 คน สูงกว่าการประเมินก่อนหน้านี้ถึง 2 เท่าค่ะ
นอกจากนี้ครับน้องเอมครับแดเนียลโมยาครับซึ่งเป็นหัวหน้าที่ปรึกษาของหน่วยวิเคราะห์ความมั่นคงด้านอาหาร
ค่ะ
และโภชนาการโซมาเลียกล่าวว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องแก้ปัญหาความต้องการของประชากรในระยะสั้น และก็ช่วยเหลือด้านการพัฒนาในระยะยาวครับขณะเดียวกันก็อธิบายนะครับว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในโซมาเลียเนี่ยคือต้นตอที่นำไปสู่วิกฤตด้านอาหาร และทำให้ความช่วยเหลือเนี่ยล่าช้า และก็ทำได้ยากด้วย ส่งผลให้ประชาชนนับหมื่นคนเนี่ยเสียชีวิตโดยที่ไม่จำเป็นครับโดยเฉพาะการที่กลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงอัลชาบาบนะครับห้ามคนเนี่ยอพยพ แล้วก็ห้ามส่งอาหารเข้าไปในช่วยเหลือในพื้นที่ควบคุมของตนเองในภาคกลางตอนล่างของโซมาเลียครับ
โดยก่อนหน้านี้นะคะรัฐบาลอังกฤษก็ประเมินจำนวนผู้เสียชีวิตจากทุพพิกภัยอยู่ที่ 50,000 ถึง 100,000 คนค่ะ แต่ตัวเลขใหม่นี้ก็มาจากกลุ่มผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการประเมินจำนวนผู้เสียชีวิตนะคะในเหตุฉุกเฉินและภัยพิบัติ โดยอาศัยข้อมูลเกี่ยวกับอาหารและอัตราการเสียชีวิตที่รวบรวมได้ค่ะทุพพิกภัยในโซมาเลียนั้นก็สิ้นสุดลงเมื่อปีที่แล้ว แต่องค์การความช่วยเหลือต่างๆก็กล่าวว่าชาวโซมาเลียนะคะยังคงเผชิญวิกฤตความมั่นคงด้านอาหารและต้องการความช่วยเหลือด้านอาหารและมนุษยธรรมค่ะ